หมดแล้วค่อยลงไปทีเดียวตาม
โอ้ย ไปด้านนู้นแล้วค่ะคุณผู้ชม ตรงนี้ครับตรงนี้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  นะฮะ ไปไหนอะ เดี๋ยววนมาวนรถเฉยๆบอกมาตรงนี้ตรงนี้ มาที่เดิมดิ กำลังวนนะ โทษทีพี่ตรงนี้แหละครับตรงนี้แหละครับเดี๋ยวขอน้องจัดกำลังนิดนึงนะครับเดี๋ยวขอน้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้การอาจจะลงมาให้ โทษทีครับโทษทีครับ น้อง
พี่ตั๊กครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
แม่ตั๊กครับเครียดไหมครับเครียดไหมจ๊ะเครียดไหมจ๊ะคนสวย เครียดไหมคะ กังวลใจอะไรไหมครับ
วันนี้เราออกหมายจับนะครับแม่ตั๊กป๋าเบียร์
ประตูกระจกกระจก
ป๋าเบียร์ครับมีอะไรชี้แจง
สงสารผู้หญิงหน่อยครับขออนุญาตเกียรติผู้หญิงได้ไหม
ครับเรามีอะไรชี้แจง
ครับครับ แต่ว่าปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาไหมครับป๋าเบียร์
พี่นักข่าวระวังหน่อยครับ
ป๋าเบียร์ป๋าเบียร์มีอะไรจะพูดถึงผู้เสียหายที่เขาออกมาร้องเรียนอะไรบ้างไหมครับ
อยากบอกอะไรผู้เสียหายไหมคะ อยากขอโทษไหมคะ
ให้การกับเจ้าหน้าที่เสร็จแล้วให้การต่อนะครับผมขอบคุณมากครับพี่พี่สื่อ
แล้วป๋าเบียร์กังวลบ้างไหมฮะ
สามารถไปคุ้มครองได้เหมือนเดิมไหมครับป๋าเบียร์
แล้วเรากังวลบ้างไหมฮะถูกดำเนินคดีครับป๋าเบียร์
อย่างนี้โดนโดนยึดทรัพย์ไปจะจะ
เราถูกดำเนินคดีแบบนี้กังวลบ้างไหมครับ
พร้อมสู้ไหมพี่พร้อมสู้ไหมคะ
เดี๋ยวพี่สื่อ รอนะครับเดี๋ยวท่านผู้การเดี๋ยวท่านผู้การปคบ
บันไดชั้นสอง
อย่างก็บริษัท เค พี เอ็น โก นะคะ สามหมายรวมวันที่สามสิบกันยายนหกเจ็ด นี่ก็ได้วิ่งนะคะวิ่งตามประมาณ สามถึงสี่ ชั้นนะคะขับขึ้นขับลงขับวนไปวนมานะคุณผู้ชมก่อนที่จะ ได้จอดที่หน้าประตูทางเข้านะคะก็คือจุดเริ่มต้นก็คือจุดเริ่มต้นเนี่ยมาตรงนี้มาถึงหน้าประตูทางเข้าแล้วหลังจากนั้นได้ขับวนขึ้นไป วนขึ้นวนลงวนขึ้นวนลงแล้วผู้ชมผู้สื่อข่าวก็วิ่งตามนะคะก่อนที่จะกลับมาจุดเดิมนะ
ครับ วันวันนี้นะครับก็จะ มาชี้แจงสื่อมวลชนให้ทราบนะครับถึงความคืบหน้าของกรณีเคสของแม่ตั๊กออนไลน์ นะครับที่เราได้มีการดำเนินการ นะครับในห่วงที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ที่เราได้รับแจ้งความตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก นะครับที่มีผู้เสียหายมามาพบกับเรานะครับเราก็ได้มีการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานนะครับจนกระทั่ง เมื่อช่วงเช้า ช่วงเช้าของวันนี้นะครับเราก็ได้ไปขอศาลออกขอออกหมายจับ หมายจับสาม สามหมาย นะครับ แล้วก็มีขอหมายค้นสองจุดนะครับจนกระทั่งเราสามารถ จับกุม ผู้กระทำผู้ที่ถูกกล่าวหาได้นะครับในสำหรับข้อหานะครับก็จะมีข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชน ข้อหาตามพรบคอมพิวเตอร์ นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จนะครับแล้วก็อีกข้อหาก็คือข้อหาตามพรบ คุ้มครองผู้บริโภค ครับผม
ข้อตรวจค้นในบ้านนะครับเจออะไรบ้างไหมครับ
ก็ตอนนี้ มีมีเอกสารมีหลักฐานบางพอสมควรครับก็เลยแต่ยัง แจ้งรายละเอียดให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบไม่ได้เพราะว่าเป็นเรื่องของหลักฐานทางคดีครับผมซึ่งเราจะได้เป็นดำเนินการสอบสวนขยายผลต่อ
เบื้องต้นทั้งสองได้มีการปฏิเสธข้อกล่าวหาอะไรไหมคะ
จากการที่ได้เบื้องต้นพูดคุยเขาก็ให้การปฏิเสธครับ
มีเอกสารหรือหลักฐานเชื่อมโยงไปถึงการฟอกเงินไหมคะ
อันนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบครับ เรา
จากการตรวจค้นในวันนี้ค่ะเราเจอทองคำเงินสดในบ้านไหมครับเพราะว่าที่เอาออกมามันมีแค่ปืนสี่กระบอกแล้วก็ตู้เซฟตู้เดียว
ตอนนี้อยู่อยู่ระหว่างตรวจสอบครับ
มีการยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินไปที่ไหนบ้างไหมคะ
ก็ ตอนนี้ตอนนี้ตรวจตรวจสอบอยู่ครับตรวจสอบไล่ไล่ไล่ตรวจสอบ
ที่เข้าไปค้นเมื่อเช้านี่คือเจอเป็นของกลางพวกทองพวกอะไรบ้างไหมครับ
ก็มีมีมีบางส่วนครับ
ที่เมื่อวานตรวจสอบกล้องวงจรปิดแถวบ้านเจออะไรบ้างไหมคะ
กล้องวันไหนนะครับ
ที่มีการตรวจไปก่อนหน้านี้บ้างไหมคะเห็นมีตำรวจลงไป
อ่าอันนี้อันนี้ไม่ ตรงนี้ เราเรามีมีทีมลงไปครับแต่แต่รายละเอียดเนี่ยขอขอไม่ตอบครับ
ได้มีการตรวจสอบไหมคะว่ารถหรูนี่มีการโยกย้ายไปไว้ที่ไหนไหมคะ
กำลังตรวจสอบอยู่ครับตอนนี้มีมีเรามีทีมเช็คตั้งแต่ ก่อนที่เราจะออกหมายจับแล้วครับ
ในโซเชียลครับมีการแชร์ภาพว่ารถหรูค่ะมีการนำขึ้นรถบรรทุกไปแล้วก็เหมือนจะเอาไปอรัญญประเทศอันนี้เรามีข้อข้อเท็จจริงอันนี้มันเป็นอย่างไรบ้างครับ
เราเรามีข้อมูลตามอยู่ครับข้อมูลการสืบสวนมีการเฝ้าระวังมีการตรวจสอบ license plate มีตามอยู่ครับ
ยังอยู่ในประเทศอยู่ใช่ไหมคะ
ตอนนี้ครับ
เบื้องต้นยังอยู่ยังอยู่ข้างในครับ
ให้ประกันตัวไหมครับ
เคสนี้ ถือว่าเป็นเคสที่ผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็มี ผู้เสียหายเนี่ยเยอะมากแม้ว่าส่วนใหญ่ บางส่วนเนี่ยอาจจะยังไม่ไม่ได้มาร้องทุกข์กับเรานะครับก็ถือว่าเป็นความผิดที่ กระทบต่อพี่น้องประชาชนนะครับก็เบื้องต้นก็อาจจะพิจารณาเรื่องของการคัดค้านประกันนะครับก็ให้เขาไป ไปยื่นต่อศาลให้ศาลท่านพิจารณาครับ
ทั้งสอง
ฝากขังเมื่อไหร่ครับฝากขังเมื่อไหร่ครับพรุ่งนี้ป่ะ
ฝากขังเอ่อน่าจะเป็นพรุ่งนี้
ทั้งสองได้มีการชี้แจงอะไรบ้างไหมคะ เกี่ยวกับในเรื่องของคดีแล้วก็การฉ้อโกง
ก็ยังไม่ได้ให้รายละเอียดครับก็ให้การปฏิเสธครับ
ผู้เสียหายประมาณกี่รายครับตอนนี้
เบื้องต้นตอนนี้ก็คือสองรายครับ ก็ในในส่วนของรายอื่นๆเนี่ยเรากำลังขยายผลอยู่ก็ขอขอเวลาทำงานอีกนิดนึงนะครับในส่วนของ แถวสองแถวสามที่มีความใกล้ชิด รวมถึงบุคคลที่มีการ มาร่วมรีวิวอันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมด้วยถ้าถ้าในกลุ่มนี้ว่าเขาจะมี รู้เห็นหรือไม่นะครับ
จะมีการเรียกมาสอบบ้างไหมครับพวกที่เป็นดาราศิลปิน
อ๋อเรียกเรียกครับเรียกครับจะเป็นแถวสองแถวสามครับขอเวลาทำงานนิดนึง ครับ
จะเริ่มเรียกเอาอินฟูเข้ามา
เอาขอเวลาทำงานนิดนึงครับเพราะตอนนี้ค่อนข้าง เราก็เร่งรัดดำเนินการครับ ครับผม
ตรวจสอบได้ยังครับอย่างว่ามีประมาณสักกี่คนกี่รายได้ครับ
ยังยังได้จำนวนไม่ชัดเจนครับยังดำเนินการอยู่ครับ
กรณีของแม่ตั๊กป๋าเบียร์นี้จะต้องมีการยึดทรัพย์อะไรบ้างไหมครับ
ก็เบื้องต้นหลังจากที่เรารับ แจ้งความแล้วนะครับเราก็ได้มีการรายงานไปที่ปปง เพื่อทำการสืบทรัพย์ นะครับก็เนื่องจากว่าความผิดที่มีผู้ร้องมาร้องทุกข์เนี่ยเป็นความผิด ในเรื่องของการฉ้อโกงประชาชนซึ่งเป็นความผิดมูลฐาน ตามกฎหมายฟอกเงินนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เดี๋ยวปปงก็ทำหน้าที่สืบสืบทรัพย์สืบเส้นเงิน แล้วก็ทรัพย์ที่ ได้มาจากการกระทำความผิดนะครับอันนี้เราก็จะประสานกับปปงเพื่อดำเนินการต่อไปครับผม
เบื้องต้นเห็นมีการแจ้งข้อกล่าวหาสี่ข้อหาจะพิจารณาแจ้งข้อหาอะไรเพิ่มเติมมีบ้างไหมครับ
ก็ ถ้าหลักฐานเพิ่มเติมครับถ้าหลักฐานมีเพิ่มเติมเราก็จะแจ้งเพิ่มเติมครับ
ในส่วนของภาพที่มีปรากฏว่าคุณแม่ตั๊กกินทานข้าวอยู่กับเจ้าหน้าที่ตำรวจครับตรงนี้เรามีความชัดเจนยังไงบ้างครับ
อ๋อนี่ส่วนที่ภาพตำรวจใช่ไหมครับภาพตำรวจเนี่ย ในส่วนนี้ผู้บัญชาก็สั่งให้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับถ้า คนไหนมีส่วนเกี่ยวข้อง เราก็ต้องดำเนินการเช่นเดียวกันครับทั้งทางวินัยและอาญาครับ
ภาพที่ตำรวจใกล้ชิดกับแม่ตั๊กกับป๋าเบียร์แบบนี้มันจะไม่ทำให้เรื่องคดีมันหลุดอะไรไปได้ใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่มีครับสอบสวนกลางตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางครับท่านพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชนะครับท่านให้นโยบายในทุกคดีในทุกของบก นะครับก็คือว่าทุกอย่างให้ดำเนินการไปตามพยานหลักฐาน แล้วก็ให้ความเป็นธรรม ครับ
ในส่วนของทางที่แม่ตั๊กเคยไลฟ์ว่าไลฟ์สดว่ามีความเกี่ยวข้องกับร้านทองที่สุราษฎร์ครับตรงนี้จะมีความผิดไหมครับ
อันนี้ขอตรวจสอบต้องดูหลักฐานถ้าเชื่อมโยงเราก็ต้องเรียกมา สอบปากคำ
แล้วหลังจากนี้ในส่วนของคนที่จะมาขายทองคืนนี่ยังเราได้ถามไหมครับว่ายังเข้ามาขายตามปกติอยู่หรือเปล่า
เบื้องเบื้องต้นเขา เขาให้บอกว่ายังยังยังให้ให้มารับซื้อคืนปกติครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
มีมีการตรวจสอบไปยังสรรพากรอะไรเพิ่มเติมไหมครับว่าเขามีการเรียกภาษีอะไรยังไงบ้าง
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ก็อันนี้ยังดำเนินการอยู่ครับในส่วนนี้เดี๋ยวอาอาจจะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดำเนินการต่อครับ
วันนี้ดูเหมือนเขาให้การปฏิเสธเราได้ได้ถามเขาเขาให้การเบื้องต้นยังไงบ้างอะกับการเข้าไปจับกุมวันนี้
ก็ก็ไม่ให้การอะไรครับ
เหมือนอย่างในส่วนของแม่ตั๊กเนี้ยค่ะมันมีการเปิดออกมาว่ามีการเปิดเป็นแบบให้ผ่อนเหมือนค่าน้ำค่าไฟค่าทุเรียนอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะในส่วนนี้เรามีข้อมูลไหมคะนอกจากทอง
มีสีหน้าเครียดไหมคะ
อ่าในส่วนรายละเอียดอันนี้อยู่ระหว่างดำเนินการครับ
มีสีหน้าท่าทีเครียด เป็นกังวลเลยไหมคะ
ก็ อันนี้ขอไม่ตอบครับ ครับผม ครับมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เขาไม่ได้ร้องขออะไรเป็นพิเศษ
ไม่มี
ให้ความร่วมมือ